วันนี้นะครับ เรามาที่เกมที่เกมอะไรนะ เกม
ตลกสิ
Lunch Lady
Lush Lush Lady
yeah
ยังไม่ได้ฝึกเลย
เอ้ยนะ
Lunch Lady
Lunch Lady
<laughs>
ดูว่าจะเป็นยังไง
ใครเขากลัวผีกันนะ
เกมนี้มันก็จะแบบว่าคือเหมือนเราเนี่ยเป็นเหมือนเป็นนักเรียนเลวใช่ไหม
เฮ้ย นักเรียนเร็วคือนักเรียนเร็วแล้ว
<laughs> คือแอบ แอบย่องเข้ามาในโรงเรียน
ต่อห้าปี
เออ
ใช่เพื่อที่จะ ขโมยข้อสอบ
เฮ้ย
ใช่ขโมยเฉลยข้อสอบใช่ใช่
เอาละเข้าทางกูละ
เอาแล้วไอ้ตัวอ้วนๆนี่คือตัวตัวที่เราจะจะหนีหนีนี่มันคือมันไม่ใช่ผีใช่ไหมมันเป็นผีปะ
เหมือนไม่ไม่น่าจะใช่ผีมั้งเหมือนจะเป็น
อ๋อ
เหมือนเหมือนเป็นแม่ครัวที่โรงเรียนอะ แล้วเหมือนเขาจะมาตีหัวเรา
ไม่กลัวที่โรงเรียน
โอ้แม่ครัวอย่างนี้กูไม่เอาหรอกไม่ต้องทำอาหารให้กูกิน
ใช่ <laughs> โหดร้ายมาก
ไปแนะนำตัวแต่ละคนไป
ฮะ
แนะนำตัวไปแต่ละไปผมหมูกรอบนะครับเพจที่เพจหมูกรอบไปคนอื่นนะไป
เขาแบบ จะค่ะเอลิซี่ค่ะ เด็กคน
อะไรนะ
นี้
ผมคือวันไลท์คนไม่กลัวผีอะ
วันเลย
โอ้ยผีอ่ะ
ชิบหายละแล้วกูละ
หำกลมว่าไงพ่อหนุ่ม
อัด อัดก็ไม่กลัวก็ไม่กลัวผีเหมือนกันไงอัดใช่ปะ
อัด อืมอัดอัดไว้กลัวผี
อัดไว้กลัวผี
จะโดนแน่นิ้งอ่ะ
เค
เฮ้ย
โดนแน่
รู้เรื่อง
ลากใส่แน่
ไปไปไป
<laughs> ไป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  ถ้าพร้อมแล้วกดเลยแล้วกัน
อะไรลุย
เสียงแข็งดังเหมือนกันนะว่าแบบ
เออดังนะ
เออแบบไม่คือเบาแล้วนะ
เริ่มแล้ว
เอาล่ะทุกคน
นี่คือแบบมันไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
เบาหรอกไม่ได้ setting อะไรเลย
เตรียมหูแตก
ไม่ได้ setting อะไรเลยเลย
Lunch Lady
Lunch Lady
เราแบบว่าเป็นสายเริ่มต้นว่ะ normal ไปก่อนละกัน
หาแค่สิบอันนะเนี่ย
มันจะไปยากอะไรวะสิบอันเอง ไปเร็ว
แมปเดิมด้วยอะไร
ใครใช้ให้มึงมาขโมยข้อสอบ
ไปด้วยกันดิไปด้วยกันดิ ไปข้างบนก่อนเหรอ
ไปเขาไปบอกก่อน
เออ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ข้างบนก่อนป้ามจะเริ่มป้ามป้ามน่าจะเริ่มจากข้างล่าง
<laughs> สแนปก่อนสแนปก่อน
เดี๋ยวหาที่จู
คนลุกเลย
หาโต๊ะหาอะไรก่อน ตรงนี้น่าจะได้อยู่
ตอนนี้ห้องดนตรี มีมีปะมีกุญจงกุญแจอะไรไหม
ในห้องดนตรีนั้น น่าจะจูได้ปะ
ไม่มี มันเปิดไงวะ
แล้วเธอมีประตูนี้
เราจูก็เหมือนเดดบายปะ
นี่ไงนี่ไงประตูประตู
ใช่ใช่ เวลาจูเหมือนเดดบายเลย
มันกว้างอยู่นะประตูอีกอันหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจเพื่อน
นี่ไง
อุ้ยอ้าว
นี่ไงที่จู
ไม่เจอเฉย
อ๋อที่จุกนี่เหรอ
นี่ไงนี่ไงกุญแจ
อุ้ยอุ้ย ตกกระจาย
เจหนึ่ง
ไม่เสียงเอาเอากุญแจมันโหดแล้ววะ
คาเฟ่เทเรีย
เออเสียง
ตรงนี้จูไม่ได้วะ
เออมันทางมันแบบตันๆไปอ่ะ
ใช่ที่ห้องมันตันนะ เฮียนี่อย่าเข้ามาเลยเข้ามาเท่าเท่ากับตาย
อันนี้ห้องที่เรามา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันก็นะ เฮ้ยอ๋อมันกระโดดได้กระโดดได้นี่
กดดัดได้เหรอ เออวะ
เออ
ไปไหนกัน อยู่ไหนกันนะ
เออแค่นี้กระโดดเลยดีกว่า
มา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 
ป้ามาป้ามา
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า
เราอยู่ห้องห้องเดิมห้องที่มันจุกไม่ได้อ่ะห้องที่มันอยู่จุกยากๆอ่ะ
ให้เดินไปไหนของเธอ
นิ้งอยู่ไหนเนี่ย
เธอเขามาเก็บสมุด อยู่ไหนอะห้องดนตรีเหรอเอ้า
ใช่ห้องห้องตีเมื่อกี้เอ้ยนี่ตอนนี้มันมีแต่นิ้งไม่อยู่เนี่ย
มันมามันมามันมา มันขึ้นมา
เฮ้ยมันมา
ป้ามาแล้ว
มันขึ้นมา
แล้วมาแล้ว
ป้ามาแล้วป้ามาแล้วจุกจุกจุก
ป้ามาแล้ว
กูจุกเองกูจุกเองมาดิป้า
เอาไป
ก็มาดิ
อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
มาดิป้ากลัวปะล่ะ กล้าจะเอาป้าเข้ามา
ป้าไปนู่นแล้ว ป้าไปชั้นหนึ่งแล้ว
ป้าลงไป
เออห้องนี้จูได้ใช่ใช่
เนี่ยวิ่งวนเนี่ย
มันยังอยู่เลย
อุ้ยใหญ่
กับพี่ไฟแย่งมันกับพี่ไฟแย่งมัน
ไม่เห็น
มาดิมาดิ
<laughs>
ป้าอยู่นี่
มันลงมาแล้วเปล่า
เออ ใครไม่จ่ายตังค์มันอ่ะ
เงย
ห้องนี้จู
ห้องนี้
เฮ้ยรอ
หา
ได้
ด้วยเพื่อน
กุญแจดีกว่า
อยู่
กุญแจอยู่กับเรา
หากุญแจ
ห้อง cafeteria อยู่ตรงไหนอะอุ้ย
อันนึงอ่ะ
แล้วกุญแจที่เจอคือแบบว่ามันมันแบบว่าเออมันอยู่ตามโต๊ะหรือว่าแบบมันได้หลบอยู่ในนี้วะ
เฮ้ยปิดไฟ
อยู่ตามโต๊ะนะ
ถังขยะอยู่ปะวะ ไม่มี
ใครจะไปซ่อนข้อสอบไปในถังขยะ
<laughs>
<laughs> เอาโนบิตะไงโนบิตะ
ป้าขึ้นมาเนี่ย
อุ้ย
ใช่เหรอ
เสียงอยู่มันอยู่
เออ
อยู่ข้างล่างป่ะ
ข้างล่างอะ
แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาก็ต้องมีสักคนหนึ่งใช่ไหมที่โดน
ใช่ แต่เราเราเราต้องออกไปละ
เอาไปเอาไปเอาไปไป
ต้องรีบเดิน
ซ้ายขวา เอ้ยทางนี้มันทางตันนี่ทางนี้มันทางตัน
มันมีย่องไม่ได้หรอ ใช่เราต้องใช้กุญแจ
เออต้องหากุญแจปะ
นี่ไงนี่ไงป้าป้าอยู่ข้างล่าง
เปิดได้เปิดได้เปิดได้กูมีกุญแจ
ป้าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เราปิดได้ปะเราปิดได้ปะเนี่ย อยู่ตรงไปไหม เอ้าเอาอัดอยู่ไหนวะ
เขามาหมดแล้ว
นี่ไง นี่ไงเนี่ยเดียว
อ๋อ
อะไรมาแล้ว
ไหนอะ
อ๋อ
ป้ามา
ไปของล่างไปของล่าง
ยังไงเออบอกไงอัดอยู่นู่น
เรา เราต้องลงไปข้างล่างบ้านนั่นนะข้างล่างเหมือนจะมีอะไรอ่ะ
ในห้องตันนี่ชิบหายละ
ห้องเดิมปะวะที่เดิมปะวะนี่
ไม่ไม่นะ
ไม่แน่ใจ
มันนี่ไงอันนี้อะไรอะอ๋อโรงอาหารนี่คือโรงอาหาร
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ลง
อุ้ย
อุ้ย
ตรงไหนอะ
เออ
อย่ากรีดอย่า
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ยังยังยังไม่เห็นยังไม่มายังไม่มา
อย่าเลิกลากอย่าเลิกลาก
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก มีที่จุกตรงนี้มีที่จุกอย่าโลก
ตรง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 นู้น
เว้ยยังไงนี่ไงป้ามาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูกูจูได้อยู่จูได้อยู่
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
ว้าย no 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 อ้า
ยาวๆอ่ะมา ดิได้ทั้งวัน
เออทั้งวันทั้งวัน
ปาดปาด
เฮ้ยปามีดปามีด
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ยังยังไอ้หนู
ใครโดน
ยังไอ้หนูยังไอ้หนู
ยังยังเออ
ยังยัง
เออยังยัง
ไอ้หำเดี๋ยวกูกูเล่นเอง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 มาดิ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยไอ
ป้า
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ป้ามาดิป้ามาดิ ป้ามาดิป้าวนกับกูอยู่เอามาดิ
หัวใจเต้นแรง
มาดิป้า
มาเร็ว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 
มึงไม่รู้จักเดนบายโนหนึ่งกูซะแล้วมาดิ
เออ
มาดิฮัท
ไป
เรียบร้อยโดน
โถ
หา
หนึ่ง
ไปหา
ฮัทโถ จุกอยู่ป้ามาดิ
เออทั้งวันแบบคนนี้นิกวันไลท์
ได้ทั้งวันมาดิ
เธอไปไหนอ่ะ
สุดจัด
ป้าไม่โดนกูหรอก มาดิป้า
เออ
กูบอกเลย อะโถ ก็มาดิ
เอ้าอาจหายไปไหนเนี่ย
ไม่มีเลย ไม่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เนี่ย
โดนกูหรอก มาดิมันกลายเป็นเดดบายไปแล้ว
เอาว่ะ สบายแล้วเรามี เรามีแบบว่าเอ็งปราบผีแล้วเรามีแบบว่าคนปราบผีแล้ว
มือปราบสัมภเวสีวะ
เออเราเป็นสี
ดิป้า หุ้ยเหี้ยผิด
อุ้ยอุ้ย
เกือบไอสัตว์ป้าแม่งยึกยัก
มือปราบสัมภเวสีวะ
โอ้โหมึงหา มึงต้องหาสมุดสบายแล้วเพื่อนจังหวะเนี้ย
เอาว่ะครับตอนนี้ครับโอ้โหนิกวันไลท์นิกวันไลท์กำลังจุกกับ ป้าโรงอาหารครับผม ผมผมกำลัง
ตอนนี้ผมกำลังเป็นนักฆ่าครับ โอ้โหนักวันคนนี้ โอ้นี่เป็นไรครับโอ้โห นักวันครับผมผมยืนดูเพื่อนยืนดูเพื่อนนะ
เฮ้ยไอ้ทั้งวันนะครับคนนี้ เอ้า
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่กูเนี่ย มาด
ลองไปิข้างบนไหน
มาดูใกล้ๆดิ
โอเคโอเค
ดูใกล้ดูใกล้
โถ
เป็นไอ้หนู
ไอหมู
ไอ้ไอ้หมู
เฮ้ยบูลลี่มีคนบูลลี่
โอ้
เราดูแบบว่า
ป้าผมบิลลี่ป้าไปไหน
หายากเหมือนกันเนี่ยมันต้องอยู่เหนือลมแน่เลย
ป้าหนีกูเลยวะ
โอ้ยกูเห็นแล้ว
เอาเชี่ยปลามา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก
อุ้ย
วิ่งลงมาเร็ววิ่งลงมาหากู
ไปละไปละไปละ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้
มาถ่ายใกล้เลยนี่อ่ะสองรุมหนึ่ง
ดาวอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งวนวิ่งวนวิ่งกลับกูวิ่งอย่าอย่าบังกูดิ
ไกลกูวางเลยเพื่อน
อะไรกันครับเนี่ย
มัน
ไอ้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 กูแล้วไอ้กูแล้ว
<laughs>
บูลลี่บูลลี่ เออ
เออ กำลังเลงอยู่เลย
เออ
ไล่กูเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เออหน่วยปราบผีหน่วยปราบผีหน่วยปราบผี
หลบหลบหลบอย่าบังกู
อุ้ย
นิ้งมันขึ้นไปหานิ้งแล้ว
เอาไปขึ้นหันยิงแล้วว่ะ
อุ้ย
หาหาหากุญแจ
นี่ไง
เอาไม่แล้วไม่แล้ว
มาแล้ว ชาร์จกูแล้ว
นิกเปิดประตูให้หน่อยดิ
เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจแล้วเธอ
เออ เธอมาเธอขึ้นมาเธอขึ้นมาให้นิกเปิด
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
ที่บ่าย
ประตูอ่ะ
หลบ
นิกนิกเปิดประตูนี้ให้หน่อยดิ
เฮ้ย ไปละ
ประตูไหน
เนี่ยประตูเนี่ยประตูตรงเนี้ย
เดี๋ยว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 ประตู
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวิ่งอ้อมไปข้างบนก็ได้
ตรงไหนตรงไหน ตรงข้างหน้าเนี่ยนะ
ใช่ใช่ข้างหน้าเนี่ยประตู
ได้ได้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวจูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววนรอบนี้ก่อนเดี๋ยวให้ให้มันเบรกก่อน
เออเออแต่
ใช่ไหม
กูโดนกูโดนไม่ได้กูโดนไม่ได้
ไป
เดี๋ยวไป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 
ไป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 
ป้าป้าป้ามานี่
ตื้อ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 น่ารักจัง
กระโดดได้เดี๋ยว
เปิดให้
วะ
<laughs> วิ่งกระโดด
แล้วเปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
วิ่งกระโดด
ป้าเอากู
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ป้าเอากูป้าจูกับกูอยู่โอ้ย
กูอยู่แล้ว
มาดีได้ทั้งวันป้า
ไหนนะตอนนี้เนี่ยนะ
กระโดดน่ารักจังวะ
เฮ้ยกูติดกูติดบั๊ก
โอ้
ป้า
หาของหาของ
เฮ้ยเหี้ย
ไปไปไปเดี๋ยวไปหาช่วยเพื่อนก่อน
เฮ้ย เสียงแบบเสียงเก็บน่ากลัวมากอะ
เอ้า
จะจะเมดิ
กูบอกเลยวันนี้ป้าผอมแน่
ป้าผอม
ป้าลดหุ่นกันหน่อย
นี่ไง
ชวนป้าออกกำลังกายวะ
ใช่ป้าลดน้ำหนัก บูลลี่ปะเนี่ย
ป้าเราต้องลดหุ่น
เอ
เอาว่ะเอ้ย
อ เอาวะ
คุณจะอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ห้อง nurse key nurse room nurse room
ลด หุ่นกันหน่อยป้า
ใช่ปะ
ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นปะวะไอ้เหี้ย
เออว่าถ้าเรา
ใช่
มีมีพยาบาล
ยิ่งเก็บมันจะยิ่งโหดขึ้นปะ
มีพยาบาลนะอันเนี้ยห้องนัดรูมมี
ใช่ปะ
มันมันจะมันจะค่อยๆหัวขึ้นนะถ้าเก็บกระดาษมากขึ้น
พยาบาล
อ๋อ
ก็ตกกะปิเลย
จะจูกจนกว่าเขาจะตายแล้วกันนะ
ดูตัวกันจะตายวะ
เขาจะจูก จนกว่าเขาจะตาย
The fuck เธอเธอมันมีห้องอื่นอีกนะ
ตอนนี้มันมัน ตอนนี้ตอนนี้คือตอนนี้คือนิกยิงจิ้วอยู่ปะ
เนี่ยนี่ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ยเนี่ยเธอ
ห้องไหนวะตอนนี้
เออ
หาหานิ่งอยู่
ห้องเดียวกันนี่หว่า
นิ่งก่อนครับ
อ้าวอะไรวะ
หาคีย์หาคีย์ห้องนี้
นิกตอนนี้มึงจิ้วอยู่ปะนิก
แต่กูวิ่งกับมันอยู่เนี่ย
โอเคไปเราลองหา
เฮ้ยเหี้ยไม่ทันละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเกิดขึ้น
เกือบ
เฮ้ยเธอหาเจอเหรอ
เกือบละ เหี้ยละมันวิ่งทันกูละ
เจอ
เดี๋ยวเหรอ
<laughs>
เริ่มแล้วต้องมีตายยากแล้วว่ะจังหวะนี้
แต่ยากเฉยมันมีบัตรละอุ้ย ตกใจ
ปามาดีเร็วลดหุ่น
มีเมดิกคนละอันเหรอ
โถ่
หากุญแจ
เร็วกว่านี้หน่อย
ขอกุญแจ
กุญแจห้องพูลแล้วอย่าง
ผู้คีสระว่ายน้
เฮ้ยเปลี่ยนตัวดิเหนื่อยแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนตัวดิเหนื่อยแล้วเฮ้ยเสียงมันเดินแต่ทำไมตัวละครมันอยู่ที่เดิมวะ
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
มันบั๊กปะเนี่ย
ไปอะ แล้วป้าใช้พลัง
มักไงอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ำอยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองที่ชั้นสองตรงไหนอะเนี่ย
ของห้องดนตรีอะ
ตอนนี้ห้องห้องห้องดนตรีห้องเดิมละ
โอ้ย
ห้องดนตรีห้องเดิมใช่ป่ะเดี๋ยวกลับไป ห้องดนตรีห้องเดิมใช่ไหม
หากุญแจ
ใช่ใช่ชั้นสองครับ กูเป็นป้าละ ป้าอยู่เฉยๆอ่ะไล่ไล่ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
อ๋อ
ไล่แล้วทุกคน
นี่ไงกลับมาละ
เอ๊ะกุญแจอยู่ไหนวะ
ไปดิ มันต้องให้เขาไปเปิดอะไรประตูอะไรอีกปะ
ไม่ไม่มีเนี่ยเนี่ย
เรา
มันจะขึ้นมาแล้ว
เราขึ้นมาแล้วหาที่จูก่อนแล้วตอนนี้
เออมันไม่มีว่ะ
ป้ามัน
มันไม่มี
ชิบหาย
ไกล
กุญแจ
แล้วห้อง
มันแอบอยู่ไหนเปล่า
ไม่มีกุญแจเนี่ย หรือว่าเอาต้องเอากุญแจมารวมกัน
นี่ไง
เฮ้ยเจออยู่ไหนกันนะ
อยู่ห้องไอ้นั่นน่ะห้องโรงอาหารอะที่ทุกป่า
นี่ไงมันมันมีห้องครัวอยู่เนี่ยห้องนึง
เอออยู่ห้องนี้เปล่า
เข้ามากันยัง
เออเจ็ดใบแล้วเจ็ดใบแล้ว
อุ้ย น่ากลัวจัง อุ้ย
มาแล้วห้อง
มี
ตกใจ
ดนตรีไม่น่ามี อ๋อมีดิ
อ๋อนี่ไงเจอละนี่ไงภูคีได้ละได้ละ
เออ อยู่เธออยู่ตรงไหนอะ
ไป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 ดูห้องนู้น
ห้องครัวห้องครัวห้องครัว โอเ
และ
มาวิ่งมาลงเปิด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 ไว้ก่อนก็ดีนะประตูอ่ะ
ค
เผื่อมันมา
กดไงอะ โอเค
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
เหี้ยไม่มีที่จุกอะไรเลย
น่ะกระเป๋าอุ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ยตรงนี้
แต่แล้วแต่แล้ว
มีกระเป๋าไว้กัน
ตรงนี้จูไม่ได้นะเนี่ย
โอ้
เพื่อนอยู่ไหนกันวะ
โอ้โห ว่ายน้ำว่ายน้ำมามามา
ลงไปน้ำได้ปะเนี่ย
ไม่รู้เพอน่าจะลงลงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เหรอ
มันไม่มีน้ำ
<laughs>
ดับแรกเลยหา
อุ้ยอันนี้ชั้นสอง
ห้องอะไรน่ะ
ที่จุกป้าไว้ก่อน
เหรอ ไปขึ้นไปดูชั้นสองปะ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นขึ้นไปชั้นสองปะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้จุกได้ ว่ายน้ำจุกได้นะ
ดูตามเพื่อนอย่างเดียวครับตอนนี้เชื่อปะเล่นมาหนึ่ง ผมยังไม่ได้เก็บใบข้อสอบเลยแต่ใบใบเดียวยังไม่รู้เลยใบเป็นยังไง
โอ้นี่ไง เก้าแล้วเก้าแล้วเป็นสมุด
เฮ้ยอีกอันหนึ่ง
โอ้โหเอ้ยก้าวไปแล้วอ่ะ
สมุดเล่มสีฟ้าอะ
มันจะมันมันขึ้นมันจะขึ้น object สีเหลืองอะ
ใช่คือออฟฟิศสีเหลือง
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้ย
อีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง
แต่ละคนนี่แบบ แต่ละคนนี่แบบว่า
ประตูฝั่ง
ไปทางนี้ยังไปทางขวายัง
หลังโตรงนะ
ฝั่งนี้ไม่มีประตูใช่ปะ
วิอะไรอ่ะ
ตอนเด็กๆแต่ละคนแบบว่าแบบพ่อแม่บอกให้หลังตรงไม่หลังตรงไงหลังโก่งมากแต่ละคน
<laughs> เดินเดินไหลไหลยก
เออ
ไม่มีแล้วเราต้องออกไปข้างนอกแล้วหมดแล้วตรงนั้น
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ
อ๋ออ๋อมันรวมมาตรงนี้นี่หว่า
ไม่มีแล้วอ่ะลืมเก็บลืมเก็บห้องไหนกันมาหรือเปล่า
กูไม่น่าจะมีแล้วล่ะ
ไม่นะ
ตู้ก็เปิดไม่ได้
ห้องดนตรีเราค้นหมดยัง
ต้องลองไปค้นอีกปะเพราะว่าค้นหลายรอบเลยกว่าจะเจออะ
โอ้โห
อาจจะมี
หรือมันอยู่ตรงแถวตรงนั้นวะที่ว่าที่ว่ามันยืนอยู่เฉยๆปะ
สมุดมันวิ่งได้ปะวะ
บ้าเหรอ
หรือมันอยู่กับป้า ไม่ไปกับป้าเลยวะ
มันออกไปทางไหนวะ
นี่ไงทางนี้ไง
มัวดิจูป้ากู เราเราต้องออกไปทางไหนนะต้องออกทางนี้
นี่อะทางนี้เอาทางนี้
มันอยู่ในล็อกเกอร์ในเด็กนักเรียนวะ
ใช่เหรอ
เออเปิดเปิดไม่ได้นะ ถ้ามีสักอันเปิดได้เหรอ
ขาดอะไรอันอันนึงว่า
ไม่เปิดได้
มาไวจัดวะ มาไวจัดวะ
เฮ้ยเหี้ยอยู่ดีก็
วิ่งกระโดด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 ไปไปไป
ห้องนี้เข้ามายังอ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่คุ้มเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ห้องนี้คือห้องอะไรวะมึง ไม่ได้เก็บเลย
nurse room nurse room
ห้องพยาบาล
มัวแต่
แน่
เนี่ย
มันโจ๊กอยู่เห็นเห็นแต่โต๊ะอาหารเลย
มัวแต่จูผี
<laughs>
วิ่ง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 กระโดดวิ่งกระโดด
ในใน นิกนิกนิกเรียกเรียกป้าดิ
ป้าอยู่ไหนอ่ะป้าไม่อยู่
ป้าแม่งรอเฝ้าอยู่ตอนสุดท้ายแน่เลยอ่ะ
ไม่กลัวหรอกมาดิ
เฮ้ยไปนี่ปะ ไม่ใช่เนี่ยมันถาดดีกว่า
มันจะเป็นเล่มสีน้ำเงินอะ
เอ้ยห้องแรกที่เราตายเรายังไม่เก็บนี่มันมีอันตรงนั้นอันหนึ่งหรือเปล่า จำได้ปะห้องแรกที่เราอ่ะ
ไป
เฮ้ยป้าอยู่แถวนี้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอัดอยู่ไหน
เธออยู่ไหนเนี่ยเธออยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
อยู่ชั้นสอง ทำไมป้ามาอยู่แถวนี้วะหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักเหมือนได้ใกล้ชิดเธอ
ดี
จีบกันในเกมก็ได้เหรอวะ นะเสียงป้า
เออป้าเฝ้าอยู่เนี่ยเลย
เออว่ะ เออว่ะ
ป้าบักอยู่ไหนเนี่ย
ป้าบอกว่าไอ้นิกอยู่ไหนนิกอยู่ไหนนิกอยู่ไหนไอ้นิก
อุ้ย
เอาป้าเจอแล้วป้ากูเจอป้าแล้วอ่า
อยู่ไหน
ข้างบนเหรอ
ชั้นสองป้าอ่าป้าทางเข้าทางเดินชั้นสอง
ป้าชาร์จยังอ่ะ
ป้าเฝ้าเหรอ
ป้าไม่ตามอ่ะ
ป้าเฝ้าแน่เลยอะ
ป้าเฝ้าป้าป้าผีเฝ้าปะเนี่ย
ป้าเฝ้า
เฝ้าเฝ้าเฝ้าแฟมเหรอเฝ้างานเฝ้าข้อสอบ
อุ้ยตกใจตกใจตู้น้ำ อุ้ยนี่ไง
แถวนี้เปล่าอยู่
เจอเหรอ
เนี่ยป้าอยู่เนี่ย
ข้อสอบนั่นเหรอ
ป้าถือเขาสอบไว้หรือเปล่า ลงพลังเด็กดี
อาบาตกหัว
ป้า แมลงเต็มเลยอ่ะป้าโอ้สกปรกว่ะ
ป้าเหนื่อยเปล่าบอกโอ้ยไอ้นิก
เธอแต่เธอกุญแต่กุญแจมันมันยังอันนั้นหมดเลยนะ
เออมันมันแบบเราเพิ่งเปิดไม่กี่บาทมันจะจบป่ะเหรอ
กุญแจเขายังมันจะ drop แล้วมันจะหายไปเลยปะ
ไม่หาต้อง drop
ไม่คือไม่คือใช้หมดแล้วมันจะหายไปปะ
ใช่กุญแจก็อยู่ใน
ไม่หาย
อ๋อ
ติดตัวเนี่ย นี่ไงอันสุดท้าย
อ้าว
อันแรกเลย
อ้าว
อ้าว
เอาจบแล้วเหรอ
อ้าว
ไปทางออกเหรอ
ป้าป้าอยู่เฉยๆดีนะ
จบไปยังนี่
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอ้า ใช่เหรอแล้วเราเอาจบยังไง
แล้วระดับ hard
ออกเถอะออกเถอะ
บอกไงอะ
ไม่ออกแล้วแหละ
อ่ะแค่แค่เนี้ย
ฮะ
แค่แค่นี้เหรอ
จบแล้วเหรอ
อ่า
เหมือนว่าเกมมันง่ายไป มันคงจะ easy เกินไปใช่ไหมล่ะ
ก็เธอเล่น normal อ่ะ
ลองมามาลองไงอ่าจัดไปวัยรุ่น
เธอเล่น hard ดิเราเล่น hard
ลองเอา hard ใช่ไหม
เออรอ hard ดิ
ลองหาดิ
เอ อ ไปนะ let's go มันจะยากสัก
ครบทุกคนละไป
นี่ระดับ hard ว่า
แค่ไหนกันเชียว ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ถ้าเก็บสิบอันเหมือนเดิม
ด่านใหม่ อุ้ยป้ามาชิบหายละ
ป้ามา เหี้ยแล้ว
จุก
ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้า
ไปแล้ว
ลงลงลง
นี่ไม่โอ้เออเดียวแตก
<laughs> แต่ก่อนเลยละกัน
อุ้ย
แต่ก่อนเลยละ
อุ้ยเอาเอาเชี่ย
มันมีแก๊สพิษ
โอ้ เออเปิดมาก็โดนเลย
กูคนเดียว
What the fuck มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวยากสักแค่ไหนกันเชียวจะน่ากลัวเลย
hard ว่า hard ถ้าเก็บสิบอันเหมือนเดิม
อุ้ยป้ามาชิบหายละว้ายไม่โอ้เออ
การ
อุ้ย
แต่ก่อนเลยละ
อุ้ยเอาเอา
มันมีแก๊สพิษ
มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว
โอ้โห
อ๋อ
โคตรเหี้ยเลยกูเปิดดู
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เงี้ย
แอบไปแอบไป มันเข้าไปแล้ว
ป้าใจเย็นป้ากูรอรอบสอง กูรอรอบสองแล้ว
เออ ดีจุกอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยไม่บิน
ว่าจู
จุกอะ
เข้ามามอง
จู
จุกอะ
แรงหนึ่งวะเนี่ยตีบายแรงหนึ่งวะเนี่ยแต่ละคน
ไม่บิน
เออ ป้า toxic ว่ะ
ไปไอ้เหี้ย
ป้าไม่ยอมอุ้มอ่ะ
นอนไอ้เหี้ย
ป้าตีนอน
นอน เรียงราย
<laughs>
โอ้โหอันนี้จะหลับจริงละ
ไม่ป้าวิ่งไวเกิน
คลิปนี้กูแบบ
อุ้ยเจอเพื่อนแล้วอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลัง
ไปรีใหม่ปะล่ะ
ถ้ามึงเอาฉากที่กูจูก็หาแล้ว
เราอยู่ข้างหลังเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง
อยู่หลังเขาเลยอะ
โอ้เห็นแต่ตีนป้าโอ้โหกางเกงใน มันร้ายมันร้ายแล้วมันร้ายแล้วโอ้ตาตาปิดตาโอ้
<laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน ไปคิดอยู่ไหน
น่าอยู่ในห้องนั้นแหละห้องนั้นน่ะอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นปะ
ท่าดีท่าโดดข้ามไอ้โต๊ะนั่นโคตรโหด
แอบในห้องน้ำได้วะ
<laughs> น่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
เหมือนป้าจะเจอกูนะ
น่ะเธอเจอเลยไปแล้วคือเจอเลย
ไปละเจอแล้ว ชั้นสองเหรอ
น่ะเออ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
เอาเหอะ
พอเถอะ
<laughs>
เออ
ยากเกิน
เอาเหอะ
ยากเกิน
ไปครับ
จะกันทำ
ปิดคลิปครับปิดคลิปปิดคลิป